สวัสดีครับ อ่า สวัสดีทักทาย ตอน ยามแลงนะครับ ช่วงบรรยากาศ บ่ายสี่โมงนะครับ บ่ายสี่โมงจะมาหาบ่ายห้าโมงหลังจาก เลิกงานประจำ กะ มาให้อาหารลูกหมูเช่นเคย นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เอาข้าวต้ม มาให้ ลูกหมูก็ กินดีนะครับ ว่าแต่เอามาให้ยามใดบ่บ่เหลือจักเที่ย ให้หลายปานใดก็บ่เหลือนะครับ อิ่มแล้วเพิ่นก็วนกินอยู่หั้นนะครับ หมูเนาะ กินหลาย ให้หลายก็กินหลาย จนท้องสิโผอ่องลองพู้นล่ะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่เคยถ่ายไปที่ว่าเป็นแผลนะครับ แผลแห้งเบิดแล้ว ส่วนตัวอื่นๆก็ บ่มี บ่มีการเป็นตุ่มนะครับ แสดงว่า มันจะเป็น เป็นเฉพาะตัวที่มีมีแผลหรือว่าที่ถูกยุงกัดนะครับ บ่บ่มีการลามไปใส่ตัวอื่น สำหรับคอกที่เลี้ยงหมูป่าคือกัน ถ้าเห็นหมูน้อยเป็น เป็นตุ่มแล้วก็เป็นแผลตกสะเก็ดนะครับบ่ต้องตกใจนะครับสำหรับมือใหม่นะ แต่สำหรับคอกที่เพิ่นเลี้ยงโดนแล้วเพิ่นก็มีประสบการณ์เพิ่นก็บ่ย้านนะครับ บางเทื่อมือใหม่ เห็นเห็นหมูเป็นตุ่มเป็นแผลก็ ตกใจนะครับ ตกใจหาซื้อยา หายามาฉีด เราบ่ต้องไป ฉีดยาหรือว่า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ยากคือหมูขาวนะครับ หมูพวกนี้มันเป็น สายพันธุ์ป่าสายพันธุ์ผสมมาอยู่แล้ว เพิ่นมีความทนต่อโรค ปรับตัวตามสภาพได้ นะครับ อ่ะ ทีนี้สำหรับอาหารนะครับ ที่ผมเอาให้ จะเป็นข้าวปลายต้ม เพราะว่าข้าวปลายต้มนี่ เวลาเรามาต้มหนึ่งถ้วยนะครับหนึ่งถ้วยหรือว่าหนึ่งกิโลเนี่ย ต้มเทื่อละกิโลนะครับ หนึ่งกิโลกรัม เฉลี่ยเป็นเงินอยู่ที่สิบห้าบาทต่อกิโลนะครับ ตอนนี้ที่หาซื้อได้ พอเราต้มแล้วมันก็จะ ฟูขึ้นอืดขึ้นนะครับ พอหมูกินมันก็ อยู่ในปริมาณที่ พอดีกับจำนวนหมูที่เราเลี้ยงในขณะนี้นะครับ ขณะนี้ก็มีแค่ เจ็ด ตัว นะครับ กับ ข้าวหนึ่งกิโลถือว่าพอดีนะครับสำหรับหนึ่งคาบหนึ่งมื้อของเพิ่น อืม หมูก็บ่บ่จ่อยแฮงนะครับบ่จ่อยแฮง เป็นหยังเราคือว่าพอดีเราก็เบิ่งจากตัวหมูนี่แหละครับ ว่ามันได้กินอาหารเพียงพอบ่ ถ้าหนึ่งกิโลกินแล้วหมูซูบผอมก็แสดงว่าปริมาณอาหารบ่ถึงนะครับ แต่นี่หมูเราอยู่ใน ความสวยงามอยู่นะครับบ่ถึงกับว่าผอม ที่มีผอมกว่าหมู่ก็ตัวหลอดๆกว่าหมู่นี่ครับนี่อยู่ใกล้ๆกล้องนี่ครับน้อยกว่าหมู่ อ่ะ มันนั่นกินอาหารบ่ทันหมู่นะครับในในช่วง ช่วงแรกๆ ก็ธรรมดาล่ะครับ หมูรุ่นหนึ่งก็ต้องมีตัวหลอดตัวบ่ใหญ่ส่ำหมู่นะครับนี่ อิ่มนะครับตัวใหญ่ๆอิ่มแล้วหาหม้องนอน อ่าท้องเต็มบ่รอ หนึ่งกิโลนี่บ่บ่ได้กินแต่หมูเด้ครับอ่าไล่ไล่บ่เบิด มีลูกหมาอีกสองตัว เนี่ยมันอยู่นำกันจนลึงกันนะครับ ลึงกัน ลูกหมาสองตัว ก็กินข้าวอันเดียวกันกับหมู กับไก่โจรตัวหนึ่ง <laughs> นะครับข้าวกิโลเดียวได้กินอิ่ม เป็นสิบชีวิตนะครับสิบชีวิตต่อข้าวหนึ่งกิโล สำหรับหมูไซส์ขนาดนี้ก็ ยังอิ่มอยู่นะครับเดี๋ยวถ้ามันใหญ่ขึ้นเราก็ต้องได้เพิ่มปริมาณข้าว หรือถ้าบ่เพิ่มปริมาณข้าวเราก็ต้องลดจำนวนลงนะครับลดลดจำนวนหมูลงวิธีการลดนะครับ อ่า ครับ ช่วงนี้ ตลาดหมูป่านะครับจาก ที่เบิ่งในกลุ่ม กลุ่มซื้อขายหมูป่า ลูกหมูป่านะครับ ราคาก็ยังถูกอยู่นะครับราคาถูก คนที่เพิ่นเลี้ยงเพื่อ จำหน่ายขายลูกก็ ถ้าคิดเป็นมื้อคิดเป็นต้นทุนในการเลี้ยง กับราคาที่ขายไป บ่คุ้มนะครับถือว่าบ่คุ้ม ถ้าคือจั่งผมนะครับเพราะว่าคอก คอกหมูนี่อยู่ไกลจาก บ้านที่เราอยู่นะครับ แล้วเราก็ต้องขับรถมาให้อาหารทั้งตอน เย็น ตอนเช้า ก็มื้อละสองรอบนะครับคิดเป็น ต้นทุนในเรื่องการเดินทางแหน่ ค่าอาหารแหน่นะครับ ถ้าไปคิดใส่กับราคาที่ขายในปัจจุบัน ถือว่าบ่คุ้มนะครับ ถ้าผู้ลางคนเพิ่นก็สิว่าบ่เลี้ยงดีกว่านะครับ บ่ต้อง บ่ต้องมา อ่า เจียดเวลาที่เราจะได้พักผ่อนเอามาดูแลในส่วนนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เลี้ยง เลี้ยงไว้นะครับ เพราะว่าเจ้าของก็เป็นคนมักเลี้ยงสัตว์อยู่แล้ว ต่างเราออกมานานะครับ มาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ มาเบิ่งพืชเบิ่งสวนที่เราปลูกไว้นะครับ แล้วเราก็ใช้เวลาว่างๆหลังเลิกงานนะครับ แค่นิดๆหน่อยๆมาเอาอาหารให้ บางเที่ยเราก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายเจ้าของ เวลาที่เราเลิกงานนะครับ ดีกว่าเราจะไปก้มเบิ่งแต่โทรศัพท์ซื่อๆนะครับ ถ้าบ่มีหมูบ่มีงัวก็เลิกงานก็สิอยู่แต่กับโทรศัพท์นะครับ เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไป มันก็มุมมื้อมุมเว็นอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่ได้ บ่ได้ อั่น บ่ได้เฮ็ดในสิ่งที่เราอยากเฮ็ดนะครับ อ่ะ นี่ครับ ตัวสมบูรณ์นะครับ นี่ก็มาพูดคุยในช่วงแลงๆนะครับ ในช่วงที่เอาอาหารให้หมูแล้วก็เลยถ่ายวิดีโอนะครับ อ่า อันนี้กินกินจนไปบ่เป็นแล้วครับนี่นี่ กินจน <laughs> กินจนท้องไข่พู้นน่ะ ปกติเพิ่นจะหมุนลอดช่องเข้ามาช่องนี้นะครับ สงสัยออกบ่ได้ท้องเพิ่นใหญ่แฮง อันหมาน้อยนะครับ หมาน้อย รับชมนะครับเฮ็ดวิดีโอขึ้นมาเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ แล้วก็ไว้ถ้าแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนข้อมูลกับท่านผู้ชมที่พอมีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงหมูป่าก็พูดคุยกันนะครับ พูดคุยกันพอได้เป็น อ่า ข้อมูลไว้ถ้าศึกษานะครับ ในการเลี้ยงในการพัฒนาหมู อ่า พอก็พอเลี้ยงนะครับ ไว้เป็นรายได้เสริมนะครับ อีกเดือนสองเดือนจั่งสิหาตัวผู้มาใส่นะครับ ไว้ถ้าขยายพันธุ์ ช่วงนี้บ่ทันได้ บ่ทันได้หาตัวผู้เข้ามา บ่ทันได้อยากลงทุนเพิ่มนะครับ เพราะว่าเรา เราใช้ทุนในการซื้ออาหารในการเลี้ยงให้มันได้ ได้ไซส์ได้ขนาดก่อนนะครับ ช่วงนี้ เอาขนาดให้มันได้ก่อนนะ อีกจักเดือนสองเดือนจึงจะซื้อตัวผู้เข้ามานะครับนี่ครับ เบิ่งมัน มันดุดคอกเด้อครับนี่ หมูดุดคอก คันเฮ็ด คันเฮ็ดบ่แน่นหนาก็ บ่อยู่ล่ะครับหมูป่าหมูดำมันดุดเก่ง เนี่ย จักอิหยังแหน่นะครับเอามาเทลงมันก็กินเบิดพุ่น มีฮอดอัน บักฮุ่ง ชิ้นส่วนบักฮุ่งที่เรา สับ เหลือจากที่เราบ่ได้ตำเราก็ถิ่มปนๆกันมา เนี่ย อืมตัวนี้อยาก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 ตื่นอยากแคะนะครับ สิบห้าสิบหกโล คิดว่านะครับ ประมาณเอา พร้อมแล้วนะครับนี่พร้อมพร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วตัวนี้ แต่ว่า ทางทางคอกบ่ทันได้พร้อม <laughs> บ่ทันได้พร้อมหาตัวผู้เข้ามาก็เลยบ่ทันได้ผสม นะครับแต่แต่ชุดนี้จะต้องเลี้ยงอีกสามเดือน สามถึงสี่เดือนจึงจะพร้อมนะครับพร้อมในการเป็นแม่พันธุ์ ให้โครงสร้างเพิ่นได้ก่อน ถ้าโครงสร้างหมูบ่ได้มันก็จะ เฮ็ดให้ลูกออกมาบ่สมบูรณ์หรือว่า ให้ลูกน้อยตัวนะครับ นี่ครับ จะสังเกตเห็น ลูกหมู จะมีการปรับสภาพ ของเพิ่นนะครับโดยการที่ เอ่อช่วงนี้เป็นหน้าฝน ยุงจะหลายนะครับศัตรูทางธรรมชาติก็คือพวกยุงดูดเลือด เพิ่นก็สิมีวิธีการ ปรับตัวของ ร่างกายของเพิ่นก็ สร้างขนขึ้นมาที่หนาขึ้นนะครับสังเกตเบิ่งขนจะหนา เพื่อป้องกันการ ดูดเลือดของยุงนะครับนี่ช่วยได้ มันสิส่ำ ส่ำ อ่าใส่เสื้อหนาๆนะครับยุงก็กัดบ่ค่อยถึงผิวหนัง นี่ ขนขนเพิ่นจะผลัดเปลี่ยนอยู่เรื่อยนะครับ คือจั่งไก่นี่นะครับ อ่าเปลี่ยนสีไปตามอายุ หมูก็จะเปลี่ยน ลายแต่งไทยจะหายไปเบิดในช่วงที่เพิ่นอายุ สี่เดือนจะเข้าห้าเดือนนะครับ แต่ตัวนี้ที่ยังมีลายแต่งไทยจางๆอยู่เพราะว่าเป็นหมูสามเดือนกว่านะครับ ถ้าพอถึง สี่เดือนจะไปหาห้าเดือนบาดนี้อันนี้จะโลนออกครับนี่ลายๆ จะเริ่มเปลี่ยน ตัวสันคอ แผงคอนี่ก็จะยาวขึ้นนะครับนี่ แผงคอยาวขึ้น สวยงามนะครับ อ่า เลี้ยงเลี้ยงไว้เบิ่งสวยงาม หรือจะ สร้างรายได้โดยการแบ่งปันให้คนที่เพิ่น สนใจเอาไปเลี้ยงต่อนะครับ เศษอาหารมีฮอดบักพริก <laughs> กินได้เบิดนะครับ หมูรุ่นนี้แล้วกินอาหารเก่งบ่ต้องย้านท้องเสียนะครับบ่ต้องย้านฉี่ไหลฉี่แตกคือจั่งอ่าหมูน้อย ถ้าหมูน้อยแบบว่ายังกินนมแม่อยู่แล้วหัดกินอาหารใหม่ๆนั่นพวกนั้นมีโอกาสท้องเสียนะครับ ถ้ากินเศษอาหารปนปนมากับอาหารแบบนี้นะครับ หมูจะท้องเสีย เบิ่งแผ่นหลังครับ รุ่นนี้น้ำหนักจะอยู่ที่แปดโลเก้าโลนะครับ มันแข็งมันหนักครับแปดเก้าโลเป็นอย่างต่ำเลี้ยงโดยบ่บ่ได้ใส่หัวอาหารนะครับ ที่แรกก็เอาห้ำมาใส่ว่าจะเอาห้ำผสมใส่กับข้าวต้มให้เพิ่นกิน เพื่อเพิ่มความหยาบเวลาเพิ่นถ่ายนะครับ แต่ว่ามันมันกินบ่ค่อยดีนะครับ มันเฮ็ดให้ห้ำเหลือติดนำรางอาหารแล้วมันสิส่งกลิ่นเหม็นบูด เราก็ต้องได้มาขว่ำมาล้าง ผมก็เลยเลือกที่จะบ่ผสมห้ำให้เพิ่น เอาเอาแต่อันข้าวปลายต้มให้กิน ส่วนห้ำก็เอาไปเทให้งัวกินเรียบร้อยนะครับ เบิดห้ำงัวกินคราวเดียวเบิด หมูก็กินแต่ข้าวปลายต้มไปนะครับนี่ ถ้าเลี้ยงในจำนวนที่น้อยมันก็จะได้ตัวที่สวยนะครับ ถ้าเลี้ยงหลายอาหารบ่ถึงมันก็จ่อยเป็นธรรมดานี่พอเราเริ่มเริ่มเคลียร์เริ่มเล่นกับเพิ่นเพิ่นจะเพิ่นจะเชื่องเพิ่นจะลึงกับเรานะครับ ถ้าเราได้เฮ็ดเป็นประจำนี่คุ้นแน่นอนครับนี่ มันคือกันกับอันเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่นี่นะครับคันเราเล่นนำมันดูเราจับดูมันก็เชื่องมันก็ลึงเราถ้ามีแต่เทอาหารแล้วก็ไปเฮ็ดแนวอื่น มันก็บ่ลึงจักเที่ยเดะครับพอมันบ่ลึงถ้ามันใหญ่ขึ้นมาเราสิระแวงมันเราสิย้านมันเดะบัดเราสิย้านมันลอยกัดลอยตำเรานะครับ ฉะนั้นก็สัตว์ทุกชนิดทุกอย่างอะครับ เวลาเราเลี้ยงเราก็พยายามเฮ็ดให้มันลึงกลิ่นเราเฮ็ดให้มันคุ้นกับเราไว้นำเวลาเราให้อาหารหรือว่าเวลาถ้าเพิ่นหลุดคอกออกไปเราจั่งสิพอจับเพิ่นได้นะครับ ถ้าหลุดคอกไปอย่างขี้ร้ายเราก็จับหรือว่าเอาไม้ต้อนต้อนต้อนเข้าคอกได้ ถ้ามันแคะมันบ่ลึงเรานี่ มันเห็นเรามันแล่นหนีอย่างเดียวนี่ก็ยากล่ะครับบาดยามมันใหญ่นะครับ นี่ตัวนี้น้อยกว่าหมู่ตัวนี้สิหว่างสามโลห้าสี่โลนี่แหละครับ เดี๋ยวเบิ่งน้อยๆจั่งซั้นแต่ว่าเวลาไปจับชั่งน้ำหนักนี่หนักดีแท้ๆเดะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ คลิปนี้เว้าเว้าหลายเว้าโดนจักหน่อย นะครับ เพราะว่าบ่บ่ทันได้ฟ้าวนะครับ ปกติจะถ่ายแป๊บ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 ฟ้าวไปเฮ็ดแนวอื่นฟ้าวไปหาหญ้าให้งัวแต่ว่ามื้อนี้บ่ฟ้าวญ้อนว่า แดดมันร้อนนะครับ สี่โมงกว่าห้าโมงแดดยังร้อนๆอยู่ก็เลย นั่งเล่นอยู่คอกหมูซะก่อนรอให้แดดอ่อนจั่งสิไปตัดหญ้าให้วัวอีกเที่ยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจั่งใดผมจะ มาถ่ายอัปเดต ให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับนี่เริ่มเห็นพัฒนาการของหมูชุดนี้นะครับ มัน ใหญ่ขึ้นดี บ่บ่ลั่งนะครับ ถือว่าบ่ลั่ง ใหญ่ขึ้นตามวัยที่เพิ่นได้กินอาหารอยู่ ถ้าหาลางตัวหาลางคอกมันจะหลอดๆลั่งๆหลังขึ้นคมครับ หลังขึ้นคมคือเราอั่น เห็นนั่นหลังงัวเวลามันผอมครับนั่นล่ะคันได้ขึ้นคมขึ้นเหลี่ยมแล้วเนี่ย เลี้ยงฟื้นยากนะครับ หมู ถ้าวิธีจะให้ฟื้นก็คือต้องหัวอาหารอย่างเดียวครับ หัวอาหารข้น ซึ่งมันก็ เพิ่มต้นทุนในการเลี้ยงนะครับ ไม่แนะนำสำหรับคนที่เลี้ยง ไม่เยอะนะครับ เลี้ยงบ่หลายเลี้ยงไว้เป็นอาชีพเสริมเลี้ยงไว้เพื่อความเพลิดเพลินเราบ่ต้องไปลงทุนหลายนะครับ ทำให้มันง่ายทำให้มันสบาย ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ